สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกวิสรา สุวรรณ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าแปด วิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนาสาขาการบริหารงานตำรวจและกระบวนการยุติธรรมค่ะ
วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาสัมภาษณ์รัฐธรรมนูญในมุมมองและความคิดของเพื่อนนะคะ
ค่ะ รัฐธรรมนูญในความคิดของดิฉันนะคะ รัฐธรรมนูญก็คือกฎหมายอันสูงสุดของรัฐค่ะ ซึ่งจะให้ความเป็นธรรม ให้สิทธิเสรีภาพแก่มนุษย์ค่ะ ในประเทศไทยของเรานะคะ ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายที่สำคัญสูงสุดของประเทศนะคะ ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย การปกครองระบอบประชาธิปไตยเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรสยาม เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขประกาศใช้รัฐธรรมนูญหลายฉบับเพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาวะบ้านเมืองในตอนนั้นๆนะคะ โดยปัจจุบันใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรอาณาจักรไทย พุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นฉบับที่ สิบหก ค่ะ
รัฐธรรมนูญในความเข้าใจของดิฉันนะคะ คือ กฎหมายที่เป็นกรอบของระบบการปกครองเป็นต้นกำเนิดและพื้นฐานของกฎหมายเกี่ยวกับการการปกครองประเทศ โดยมีการมอบอำนาจจากประชาชนผ่านผู้แทนในการใช้อำนาจอธิปไตย เพื่อออกข้อบังคับหรือนิติบัญญัติของรัฐบาลค่ะ รัฐธรรมนูญในปัจจุบันมีทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยลักษณะที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย นอกจากจะใช้หลักจารีตและประเพณีในการปกครองแล้ว กฎหมายทุกตัวที่เกี่ยวข้องกับการปกครอง ย่อมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญด้วย ทุกประเทศทั่วโลกมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ทั้งประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและปกครองระบอบเผด็จการ เพื่อเป็นหลักและแนวทางในการปกครองในการบริหารประเทศค่ะ
รัฐธรรมนูญในความหมายของดิฉันก็คือ เป็นกฎหมายขั้นสูงสุดในการบริหารประเทศ และเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและประชาชน ดังนั้นรัฐธรรมนูญจึงเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารประเทศครอบคลุมประเทศทั้งหมดนะคะ และดังนั้นคนที่อาศัยอยู่ภายในประเทศจะต้องมีความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญ ในฐานะพลเมืองและเจ้าของประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ รัฐธรรมนูญเป็นแม่บทของกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงในประเทศ ถ้ากฎหมายใดที่ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายนั้นถือเป็นกฎหมายโมฆะ ใช้บังคับไม่ได้ และโดยทั่วไปรัฐธรรมนูญจะบัญญัติการที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับการบริหารประเทศไว้ เช่น รูปของรัฐ การแบ่งอำนาจอธิปไตย สิทธิหน้าที่ของประชาชน และระเบียบแบบแผนของการปกครอง ทั้งนี้เพราะแต่ละประเทศอาจจะมีสาเหตุของการบัญญัติต่างกัน และบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนั้นก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามลัทธิ อุดมการณ์ ปรัชญาการทางการเมืองของแต่ละประเทศ แม้แต่ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญที่ใช้มาแล้วหลายฉบับ ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา และรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับจะมีเนื้อหาในบทบัญญัติที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บริหารประเทศในขณะนั้นๆ ว่าจะต้องการอย่างไร ก็จะบัญญัติไปอย่างนั้น เพื่อสนองความต้องการของตนเอง แต่ที่สำคัญและเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยกย่องของรัฐธรรมนูญของไทย ก็คือ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมหลากหลายต่อหลายครั้งก็ตาม แต่รัฐธรรมนูญทุกฉบับยังยึดมั่นเทิดทูนพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศตลอดมา